เป้ยปานวาดไม่คลั่งผอมยันมีความสุขกับการกินชีอ้วนก็โดนผอมก็โดนวิจารณ์ตลอด แต่ไม่ซีเรียสโดนจับจ้องรับเจอลูกชายทักขาเล็กลง เป็นคุณแม่ลูกสองที่หุ่นสวยสับสวดทรงองค์เอวเป๊ะทุกสัดส่วนช่วงนี้ดูรูปร่างผอมเพรียวเป็นพิเศษ สำหรับคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บเป้ยปานวาดบุญยรัตน์กลินที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกาย แต่ก็มีวายเจอแซะว่าผอมไปหรือเปล่า บางรายหนักถึงขั้นบอกว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือเปล่า ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวเป้ยได้ให้สัมภาษณ์เคล็ดลับดูแลหุ่นให้เป๊ะอยู่เสมอ พร้อมยืนยันชัดเจนที่ดูแลรูปร่างตัวเองเป็นอย่างดี เพราะไม่อยากให้ผอมมากไปแล้วดูแก่ สวดทรงสับเวอร์ หลวมไปหมด หัวเราะ ต้องคอยดึงหลวมหมดแล้ว คือที่สุดในชีวิตเลยหรือเปล่า มันมีช่วงสาวๆตอน เอ็ม วี คนใจง่าย อันนั้นผอมสุดแล้ว แต่เราก็แม่ลูกสองแล้วอายุปูนนี้แล้ว ระบบการย่อยก็ไม่เหมือนเดิม แต่ได้ประมาณนี้เป้ยโอเคแล้ว เป้ยรู้สึกว่าถ้าผอมมากกว่านี้ก็ไม่ใช่เป้ย เป้ยว่าตัวเองต้องอิ่มๆนิดนึง limit จะแค่นี้ไหม ก็แล้วแต่งานถ้าบางงานอยากให้ลงอีกอีกสักโลสองโลก็ได้ แต่จริงๆชอบประมาณนี้ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบแปด แต่เป้ยที่ผ่านมาจะอยู่แค่ ห้าสิบ จะคงไว้ที่ ห้าสิบ หน้าดูอิ่มไม่ดูแก่เราอายุเยอะแล้ว ไม่อยากให้ผอมแล้วดูแก่ มีคนทักไหมว่าผอมผิดหูผิดตา มีลูกทักบ้างแต่เราก็รู้ตัวแหละ เราพยายามไม่ให้มันเกินไป ให้มันพอดีพอดีเราชั่งน้ำหนักทุกวันชั่งเช้าและก่อนนอนเพื่อให้รู้เพราะเช้าเรายังไม่ได้กินอะไร เราก็รู้น้ำหนักของเราวันไม่ได้ถ่ายน้ำหนักเท่าไหร่เป้ยชั่งโหมด คลั่งผอม เป้ยไม่มีทางคลั่งผอมเพราะอย่างที่บอกเป้ยพยายาม พอรู้ตัวว่าผอมปุ๊บจะไม่ให้ลงไปมากกว่านี้เพราะด้วยลักษณะหน้าตาของเราผอมเกินไปจะดูไม่ดี เรื่องกินก็ไม่มีแพนิคเลยเราจะรู้สึกอิ่มไปโดยปริยายจากที่เป็นคนตะกละมากกินได้ตลอดเวลา แต่ไม่ถนัดนับแคลเป้ยมีความสุขกับการกินแต่พอถึงช่วงเวลาดูแลตัวเอง เนื่องจากมีงานเข้ามาอาจต้องลดบ้างด้วยอายุอานามลูกทักว่าไงทำไมแม่ขาเล็กลงทำไมแม่ดูมีโค้งมีเชฟทำไมชุดนี้แม่ใส่ดูมีเชฟ เขาไม่รู้หรอกว่าเราน้ำหนักลงพี่โปรดเป็นคนถามพี่โปรดจะสังเกตตลอดเป้ยแต่งตัวยังไง เขาจะชอบดูว่าเป้ยแต่งตัวแบบไหนต้องเรียบร้อยต่อหน้าลูกเขาไม่ใช่ต้องเรียบร้อยหรอกแต่ใส่ขาสั้นแล้วจะขาใหญ่นางก็จะทัก มันดูไม่ดีหัวเราะเขาก็เป็นห่วงชอบให้ใส่ขายาวมากกว่า คนโฟกัสเรื่องอ้วนผอมดาราเยอะเอาจริงๆไม่ต้องซีเรียสเลยอ้วนก็โดนคนทักผอมก็โดนคนว่า ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขที่สุดเอาที่ตัวเองสุขภาพแข็งแรงจะอ้วนจะผอมไม่เป็นไรค่ะ แค่ตัวเองมากกว่าเป้ยผ่านมาหมดแล้วเนอะอะไรที่เรา happy มีความสุขเราแข็งแรงโอเคที่สุดแล้ว คนข้างนอกไม่ได้มานั่งรู้กับเราหรอกเขาก็ทักไปเรื่อยฉะนั้นไม่ต้องแคร์ค่ะ คอมเมนต์ทำอะไรไม่ได้อาจมีทำได้หัวเราะแต่เราเลือกที่จะเสพ